ความที่แสบทั้งคู่เนาะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงดี ทั้งแกง พิธีกรก็แล้ว ความที่เขาสนิทกันนะเนาะความที่เขาก็เคยร่วมงานกันมาเยอะแล้วก็แกงเขามั่งอะไรเขามั่ง แสบมากสองแสบนี้คือแบบ ใดๆแล้ว นักร้องพี่รับเชิญก็เหมือนจะเขินเขาชื่อวงพัทลุงไหม นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้นทุกคนดูสิ ดูเขาจนจบแล้วฉันจำไม่ได้ สมองปลาทองจริงๆเลยนะบุ๋ม จำได้แต่นุกปายแล้วจ้า น้องๆคือแบบว่าน่ารักแล้วก็แบบ เอ็นดูพี่เขาก็เขินเนี่ยเนาะ ความน่ารักของน้องทั้งสองคนแล้วแบบ ทั้งนุกทั้งปายอ่ะ ใครเห็นก็จะว้าว เพราะมันไม่ตรงปกไง ไม่ต้องปกเลยเขาน่ารักมากแล้วก็แบบเล่นกัน บางทีก็เอ็นดู รับเชิญหรือคนที่เอามาด้วยเหมือนกันบางทีนะบางที เขาน่ารักมากทุกคนคือแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรโบ๊ะบะคือแบบเล่นกันแบบว่าเป็นปีเป็นขุยไงประมาณนั้น ความที่แบบเล่นกันสนุกสนาน นั่นแหละประมาณนั้นทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง คือพูดไปแบบไม่ต้องมองเลย
มอบเป็นดอกไม้จันทร์ได้เลยนะคะ <laughs> มอบให้คุณปายนะคะ เนื่องในโอกาสเปิดบริษัทใหม่ชื่อว่า
ขอบคุณครับ
ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ
และก็ มอบให้คุณนุกนะคะในฐานะ
สำหรับบริษัท TNP ที่ผมเปิดมานะฮะ
เดี๋ยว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  อันนี้บริษัทผมครับ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เรื่องไหนเนี่ยเรื่องไหนนะครับผม
อันนี้เนื่องในวัน
อะไรนะคะ มีของคุณนุกด้วย
เอากระเคิมไปด้วย
<laughs> ของคุณนุกนะคะ มอบในภาพยนตร์ล่าสุดที่ชื่อว่า ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พงศ์ขอบคุณครับ
มอบให้คุณนุกคุณปายและแต่วันนี้คุณนุกคุณปายก็มีช่อมอบให้กับคุณพงษ์เช่นเดียวกันค่ะนี
ครับ ใช่ครับนี่
ใน่ฐานะเป็นสามีของพิธีกรนั่นเอง
ว้าย
ไม่ใช่นะคะ
บอกตรงๆเลยนะพี่พงศ์พี่พงศ์อย่าล้อเล่นนะพี่ตาเหลือกเลยนะ
เป็น
ใช่ผมพูดในนามผมเคยอยู่ในสถานการณ์หนึ่งมาแล้ว แค่เฉพาะไข่ เท่ากำปั้นเนี่ยพี่เอ้ย
เนี่ย ถ้าพี่พงษ์อยู่นานอีกนิดเดี๋ยวเจอสเต็ปเขาตีลังกาด้วย
ว้าย
โอ้ยเรื่องไข่นี้น่าจะอยู่ยาวๆอีก10 ปีนะคะคุณนุกคุณปายมอบให้กับพี่พงษ์นะคะ
อ้าว ม อบ
ในฐานะที่รู้สึกขอบคุณนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตกันวันนี้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะอันนี้นอกสคริปต์นิดหน่อย
ค่ะได้เลยค่ะ
มีบุคคลหนึ่งใน วงพัทลุง
ค่ะ
เขาเกิดวันนี้ ให้เดาว่าเป็นใครไป
ไม่มีที่อยู่นะคะ
ใช่ เอามาเลยเอามาเลยครับ
น้องพีพัทลุงครับเสียงตบมือดังๆน้องพีหน่อย
เอ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To you ไปมา Happy birthday to you. Hey hey. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you.
เอาช่วยกัน
Happy birthday to you.
เฮ้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
โอ้ยพอตอนนี้นะพี่ ขอครับพี่เลยนะครับ น้องเป็นน้องผมเหรอ ขอ เครื่องไฮแกยังไม่อยากแก่ ก็ขอให้น้องพีนะฮะ มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาสุข ขีมันเสมอมั่นคืออ่อน สุขขีมันเสมอมั่นคืออ่อนลูกบ่ท่านในนอนจะเปล่าแย่เปล่าแท่ง สุขขีมันเสมอมั่นคือแก สุขขีมันเสมอมั่นคือแกบ่อยากให้ลูกแพ้ใส่ถุงยางอนามัยเอ้ย มันคืออย่างวะ
เอ้ย ถ้าพูดเป็นภาษาอิสานพี่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
ต้องพูดเป็นภาษาใต้ด้วยครับ
สวยแหละสวยแหละ
ส่งมากูต่อหน้าพี่ๆเขาได้ไงวะจะพูดเลย
พูดอะไรก็ช่างถ้าเป็นภาษาใต้
ให้ตบท้ายคำว่า
ลง นี้
นี้ ขอให้พี่พีนี้ มีความสุขมากๆนะพี่นะนี้ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งไหนสมดังปรารถนาและก็ขอให้มีคนรักคนหลง ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่พีและก็พี่ๆวงพัทลุงทุกๆคนขอให้ดังๆเฮงๆเปี้ยงๆตลอดปีตลอดไปครับผม นี้
ขอ เมื่อกี้นอนหนูหรือหอหีบคะ
อัน
ขอบคุณมากครับ
เค้ก เขาคือจังบุกเบิกมากหัก
Happy birthday
บีเบิร์ด
Day to you.
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุขสันต์วันเกิดด้วยค่ะและขอเสียงปรบมือให้กับวงพัทลุงค่ะ
เย้ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
และก็
ครับ
ขอบคุณพี่นุ๊ก
ตอนนี้
FC ทุกคนที่ให้เกียรติพวกเราพัทลุงครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือให้กับพี่พงษ์และวงพัทลุ
เย้
ง
ขอบคุณครับพี่พงษ์ครับ
แล้วก็ให้คุณนุกกับคุณไปเตรียมตัวนะคะที่จะมาแสดงคอนเสิร์ตต่อไปค่ะ
เย้ อ้าว ท่านลองบ่
ลงได้เลยค่ะ
โอ้ ลองจนฟิวออกกันเนาะ
เอา สำเนียงจ้ะ
เชิญ
ห้องจนฟิวออกไหม
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนทรงผมขึ้นมาใหม่นะคะ
สวัสดีครับ คิดถึงนี่
รักนี่ พันพื้ลาว
เดี๋ยวพอคุณนุกลงไปข้างล่างก็พูดเรื่อยๆน่าจะกรี๊ดอีกเรื่อยๆค่ะคืนนี้ไม่ต้องเอาแล้วรางวัลอะไรแบบนี้